ระวังนะอย่าหลุด
ค่ะ
เพราะถ้าหลุดเนี่ยลงยาว ผมไม่อยากให้เหมือนปี 1996 เพราะถ้าเหมือน 1996 มันเละเทะเลยอ่ะคือลง 2 ปีเลยลงแบบเซ็ตเหลือ 200 อ่ะ
สวัสดีค่ะแฟนๆ Money Chat วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะเชื่อว่าหลายๆท่านตอนนี้ได้ฟังใน ระดับเซียนนะคะหรือว่าระดับกูรูหลายๆท่านเกี่ยวกับเรื่องของตลาดหุ้นวิเคราะห์กันตั้งแต่ตลาดหุ้นต่างประเทศมาจนถึงตลาดหุ้นไทยวันนี้เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะที่ฉันสัมภาษณ์ท่านนี้ไปเมื่อประมาณสักเกือบ5เดือนที่แล้วตอนนั้นจะเป็นช่วงปลายปี 2562 ถามกันเกี่ยวกับเรื่องมุมมองปีนี้จริงๆก็ ให้มุมมองที่อาจจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะวันนี้กลับมาสัมภาษณ์กันอีกเพราะว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปมากทีเดียวนะคะแล้วก็ใครที่ตาม Facebook ของท่านนี้อยู่เชื่อว่าน่าจะรอดนะคะแต่สิ่งที่ไม่รอดก็คือท่านนี้แหละค่ะที่เขียนเตือนไปใน Facebook นะคะเพราะตอนนั้นตลาดหุ้นยังดีอยู่นะคะแต่ว่าท่านนี้มองว่าดัชนีตลาดหุ้นถ้าหลุด 1,524 ก็คือจะหลุดยาวเลยนะคะถ้าใครเชื่อก็คงจะ รอดไปพอสมควรทีเดียวค่ะดิฉันกำลังหมายถึงเสี่ยป๋องนะคะคุณวัชระ แก้วสว่างจากนี้ไปเอายังไงดีสำหรับตลาดหุ้นไทยมองอย่างไรนะคะตอนนี้นั่งอยู่กับดิฉันแล้วสวัสดีค่ะเสี่ยป๋องคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญมาด่วนๆอีกแล้วนะคะวันนี้สถานการณ์ไม่ปกติแบบนี้ก็ต้องคุยกับระดับนี้ถามคำถามแรกเลย
ครับ <laughs> โอ้ ครับ
เสี่ยป๋องมองตลาดหุ้นช่วงนี้อย่างไรคะ
ต่อเนื่องจากที่ระวังมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราก็
ค่ะ
พยายาม นั่งดูอยู่เฉยๆ
วันนั้น 31 มกราคม 63 เสี่ยป๋องตอนนั้นดัชนีอยู่ที่
ประ
1,540 จุด
มาณนั้นนะ
เสี่ยป๋องบอกว่า มีแนวโน้มลงห้ามหลุด
ห้ามหลุด 1,524คือ
ถ้าลงแล้ว
ดูจากข้อสังเกต ในที่ผมดูกราฟของเซ็ตไทยนะ
ค่ะ
แล้วผมก็ใช้เส้นค่าเฉลี่ย moving average 75 เดือน 75 มันนะเป็น exponential ก็ทำข้อสังเกตอยู่ว่าทุกครั้งที่จุดเนี้ย มีได้รับการสัมผัสทีไรเนี่ยนะ มันผ่านมาแล้วในอดีต4ครั้งก็คือ2ครั้งเนี่ยชนปั๊บเด้งเลย
อืม
2ครั้งเนี่ยชนปั๊บหลุดแล้วล่วงยาวเลยเพราะฉะนั้นมันเสมอกัน 2-2 ผมก็เลยเขียนออกมาเตือนว่าระวังนะอย่าหลุด
อ๋อ ค่ะ
เพราะถ้าหลุดเนี่ยลงยาว
แต่ว่าตอนนั้นเสี่ยป๋องให้น้ำหนักกับการที่ลงมากกว่าขึ้น
ก็เพราะว่า MACD มันต่ำศูนย์มันมีสัญญาณแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
สิ่งที่บอกเนี่ยคือผมก็ไม่กล้าฟันธงนะแต่เพียงแต่ว่าผมต้องออกมาเตือนเพราะถ้ามัน เกิดมันมีข่าวดีอะไรเสริมเข้ามาแล้วก็
ค่ะ
ช่วงนั้นเราก็ลุ้นมูดี้อัปเกรดอะไรก็มันก็ไม่มีอ่ะ
อื ม
เพราะฉะนั้นมันไม่มีข่าวมา
ไม่มาตามนัดเลยข่าวดี
มันไม่มาเสร็จถ้ามันมีข่าวดีมามันก็จะได้ขึ้นมาได้ใช่ไหมทีนี้
ค่ะ
การที่มันหลุดเนี่ยเราก็ต้องมีวินัยก็ต้องทำตามใช่ไหม
อือฮึ
สองครั้งที่มันไม่หลุดเนี่ยมันคือ 2006 กับ 2016 มันไม่หลุด
ค่ะ
ลงมาชน2เส้นเนี่ยเราเด้งเลย
อ๋อ
ไอ้เส้นเนี่ย75มันเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่า2ครั้งที่หลุดก็คือปี 1996 ซึ่งอันนั้นน่ะหลุดก่อนต้มยำกุ้ง ตอนนั้นน่ะเส้นนี้มันเตือนแล้ว เส้นนี้ตอน 1996มันอยู่ประมาณ1,000กว่าจุดนะพอหลุดนี่ตกไปเท่าไหร่รู้ไหม200 ซึ่งอันนั้นโหดมากนะครับสองครั้งที่ไม่หลุดคือ 2006 กับ 2016 สองครั้งที่หลุดก็คือ 1996 กับ 2008 สังเกตไหมฮะมันห่างกัน 12 ปี
ใช่ค่ะใช่
แต่ไอ้2006 กับ 2016 มันห่างกันแค่ 10 ปี แล้วมันก็เด้ง แล้วมันก็เด้งไปแล้ว ก็เหมือน 2016 ที่ผ่านมาลงแล้วก็เด้ง เด้งมา new high เลย 2000ตรง
ค่ะ
2018 เด้งมา 1,850 แต่รอบนี้ 2020 ซึ่งมันระยะห่างมันพอดีเลย ระยะห่างมันไม่น่าเชื่อมกันนะ อันนี้ผมก็มีเขียนเตือนแต่ว่า
ตอนนั้น นะคะ
ถามว่ามันไม่มีใครกล้าฟันธงหรอก แต่ถ้ามันหลุดก็คือหลุดถูกไหม
ค่ะใช่
คือผมไม่ได้เป็นมีเงินขนาดไปขายมันหลุดได้ไม่ขนาดนั้นหรอกมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มันหลุด
อ่าฮะ แต่เห็นบอกว่าหลังจากลงไปแล้วนี่ก็หลังลาย
ก็เล่นตลอดทางนะครับอย่างที่บอกเสน่ห์ของหุ้นขาลงเนี่ย
ใช่ไหม
มันสามารถนะสร้าง อะไรนะ โอกาสและความพินาศให้เราได้จริงๆนะ
ถูกต้อง
มันเวลาลงมามันก็ถูกใครก็อยากเล่นผมก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืมอืมอืม อืม
ปีนี้ถามว่ากำไรไหมคือรอดนะรอดแต่ก็เล่นตลอดทางเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะแต่เห็นเสี่ยป๋องมองเอาไว้1290มองยังไงฮะ 1290บอกว่า
คือต้องบอก
ถ้ามันลงอีก
ก่อนว่าบอก นักลงทุนนะครับ ว่านี่เราเป็นความคิดเห็นของผมเท่านั้นนะครับซึ่งมันจะอาจจะไม่จริงก็ได้อะไรก็ได้
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมอาจจะถูกแล้วว่าหลุด 1,524 ไม่ดีนะครับ แต่ว่า ถ้าถามว่า เสี่ยป๋องเคยมองว่าขา3 Grand Super Cycle จะต้องไป 2,000 กว่า 2,600 ถึง 2,900 ใช่ครับผมมองอย่างนั้นจริง แต่ว่าอย่างที่ผมก็เรียนมาตลอดว่า เนื่องจากว่าหุ้นมันขึ้นมา 10 ปีแล้ว
อืม
มันยังไม่มีปรับเลย
อืม
ถ้ามันปรับใหญ่เพื่อที่จะขึ้นไปตรงนั้นเนี่ย ถ้าเรารอดจากตรงนี้ไปได้เนี่ย หนทางสดใสมันยังมีอยู่ข้างหน้า แต่เดี๋ยวเราต้องว่ากันไปทีละ
อืม
step นะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า อย่างที่ผมเรียนเนี่ยว่ามันไม่มีใครรู้จริงหรอกครับว่ามันจะเกิดขึ้นไหม แต่ในเมื่อเรารู้ว่ามันจะลงก่อนเนี่ย เราก็ต้องทำตัวให้เองให้ว่างถูกไหมปรับตัวเองให้รอที่จะ หาหุ้นรอบใหม่ เพราะผมเชื่อว่าหุ้นแต่ละรอบมันไม่เหมือนเดิม มันจะมีอะไรใหม่ๆ ยุคนี้ต้องใช้คำว่าอะไรที่เป็นศัพท์นิยมมากคือ transformation
<chuckles>
and technology disruption ถูกไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามหาหุ้นที่มันจะต้องโตไปกับโลกอนาคตได้
โลกอนาคตเป็นหุ้นสำหรับโลกอนาคต
ซึ่งของไทยมีมั่งไหมก็มีแต่น้อยนะแทบจะต้องคุยหากัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ารอบหน้าเนี่ยหลังจากรอบนี้ปรับจบแล้วเนี่ยซึ่งปรับจบแล้วเนี่ยยังไม่รู้ว่าจบเมื่อไหร่
ค่ะ
ถ้าจบเมื่อไหร่เนี่ย รอบหน้าจะเป็นสมบูรณ์แบบจะขึ้นเป็น3ของ3 Grand Super Cycle ของจริง
อ่า หุ้นกลุ่มไหนจะเป็นตัวที่แบบว่าดันดัชนีขึ้นได้ถึง 2-3,000จุด
ก็ ผมว่ามันยังไม่ใช่เวลาต้องมานั่งไงแต่ว่าต้องดูอีกว่า
ใช่ค่ะ
โลกอนาคตจะเป็นยังไง
ค่ะ
เราก็ต้องคอยติดตามไปเรื่อยๆ
ค่ะ แต่ทีนี้ถามเสี่ยป๋องนิดนึงว่ารอบนี้เนี่ยจบหรือยังคือมันเป็นรอบจบสุดท้ายขาลงหรือยังคะ
แนวรับใช่ไหม ครับ พอเราย้อนกลับมาดูใช่ไหมเราก็ค่อนข้างชัวร์แล้วล่ะว่าไอ้1,852เนี่ย ในความคิดของผมมันน่าจะจบขาหนึ่งใหญ่
อ่า
ใน 3 grand ไปแล้ว
ค่ะ
ก็มันก็พร้อมที่จะลง2แล้วเนี่ยก็น่าจะเป็น2แล้ว
ค่ะ
การลง2เนี่ยเพื่อจะรอขึ้น3แต่ว่า นับเรื่องคลื่นเนี่ยมันมีข้อนิดนั่นอย่างหนึ่งคือ ถ้าเรามองว่ามันลงอ่ะก็ไม่ต้องไปเถียงกันหรอกว่าคลื่นอะไรถ้ามองว่าคลื่นนี้ลงก็อยู่เฉยหรือใครที่ short ก็ short ออกไปใครที่เล่น long อย่างผมอ่ะผมไม่เคย short กลัวบาปไม่เคย short เลย ก็เล่นยากหน่อยรู้ว่าลงยังไม่เคย short เลย
อ่าฮะ
ก็ขายทิ้งแล้วก็ถือเงินสดรอซื้อถูกไปขายแพง ซึ่งก็อย่างที่บอกผมก็ anti เรื่องพวก short อะผมว่ามันคนที่เขาถือหุ้นโดยบริสุทธิ์ใจเขาก็ได้รับผลกระทบอะใช่ไหม
อืม
พอคนฉลาดกว่าก็ short แล้วมารับต่ำแต่ถ้าไม่มีตลาดก็จะไม่ผันผวนไง
อืมค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มียกเลิกไปหมดเลยเนี่ย short sell ทุกอย่างไม่มีเลย ใช่ไหมใครจะเอาหุ้นที่ไหนมาขายไม่มี
อืม
แล้วเรามามองว่าจบขาหนึ่งใหญ่ นะฮะ ของ3 grand super cycle จะลง 2เนี่ย
1,800 เนี่ยแล้วกำลังลงสอง
สมมุติถ้าลงเนี่ยเราก็ต้องไป mark แล้วฟิโบนัชชีจะให้มันลงมาตรงไหนหัวที่ 1,852 mark ตูดที่380
ใจ ค่ะ
2,800 range ในการวิ่ง
อ๋อ
จาก low to high เนี่ย10 ปีพอดีนะ
ค่ะ
ก็ลองดูว่า retracement เนี่ยถ้าใครที่ใช้ที่ฟิโบนัชชีก็จะดูว่า retracement จะรับที่เท่าไหร่ก็ไปดู
ของเสี่ยป๋องมองไว้ที่เท่าไหร่ฮะ
ผมก็ไม่รู้ มันเป็น step ครับพี่เนาถ้าสมมุติว่าเรา mark horizontal ข้างบนนะ
ค่ะ
P channel เรียบร้อย ก็มัน retest ลงมาเนี่ยถ้า 38.2% เนี่ยมันจะอยู่ที่ 1,290 ก็คือแนวรับ
1,290อันนี้จุดหนึ่งจุดที่หนึ่ง
นี่ไงกระจายเลยเมื่อวานนี้หลุดแบบ
อันนี้คือลงไปแล้ว
หลุดเมื่อวานนี้ห
ที่ลงไปกระจาย
ลุดทะลุเลย
อันนี้หลุดไปเรียบร้อยแล้ว
วันนี้พยายามขึ้นมาเหนืออยู่
ค่ะ
แต่ว่ายังปิดต่ำกว่าหน่อยนึงใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเส้นนี้รับอยู่ไหม
แล้ว
ถ้าเส้นนี้รับอยู่นี่ถือว่าตลาดเราแข็งแกร่งมากนะ
อืม
ถ้าปรับตัวแค่ 38.2 นี่ถือว่า
แกร่ง
แข็งเลย
ค่ะ
ถือว่า บางคนจะมาบอกว่าไทยอ่อนแอผมว่าถ้ามองจริงนะถ้าลงแค่ 38.2 นี่ถือว่าแข็งแล้วนะ
อืม
แต่โดยเฉลี่ยที่ผ่านมาเส้นนี้ไม่เคยรับอยู่เลย
ประมาณเท่าไหร่ฮะเส้นนี้ถ้าโดยเฉลี่ย
ส่วนใหญ่ที่รับอยู่ใช่ไหมส่วนใหญ่ที่รับอยู่เนี่ยต่ำกว่า
ใช่ค่ะ
50%
ต่ำกว่า50%ถ้าต่ำกว่า 50%นี่ไปจุดไปอยู่กันที่จุดไหนฮะดัชนี
ส่วนใหญ่เลย หลายๆรอบ ก็จะถอยลงไปอีกก็จะถ้า 50% ก็จะเหลือ
จุดเท่าไหร่ฮะ
1,116
1,116
ใช่
ที่ผ่านมาคือสถิติมันคือรับอยู่ที่50หล่นลงมา 50%
อันเนี้ยก็ไม่อยู่ทีเดียวที่จะอยู่เลยคือ 61.8%
ก็มาอยู่อีก โอ้
ส่วนใหญ่อันนี้อยู่แน่
ที่เท่าไหร่ฮะดัชนีจะอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
ถ้า 61.8% retracement เนี่ยจะอยู่ที่ 942โดยประมาณ
คืออันนี้เป็นจุดลึกสุดใจแล้วคิดว่ารับอยู่
ผมว่าน่าจะอยู่นะถ้าถึงตรงนั้นนี่ต้อง
อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อะไรขายบ้านขายรถเอาเมียไปจำนำซื้อหรือไหมพูดเล่นนะ
เสี่ยป๋องคะ ทีนี้เนี่ยสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปนะโดยเฉพาะเรื่องของ
ครับ
ประเภทนักลงทุนเนี่ย
อืม
คือเวลาเราวิเคราะห์อย่างเงี้ยมันใช่แต่ทีเนี้ยไอ้ปัจจัยพวกนั้นอ่ะมันต้องมาวิเคราะห์ไหมว่าในการที่แบบว่าจะรักษาระดับของการปรับลดลงเนี่ย
อืม ครับ
มันเอาอยู่ไหม
ก็ผมก็ตอบไม่ถูกนะคือ
ค่ะ
ก็พี่ก็จะเห็นว่าหุ้นที่ตกมาเนี่ยมันก็มีบางตัวไม่ลงก็มี หรืออาจจะลงน้อยมากก็มี
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราเลือกหุ้นด้วยนะ ถ้าเราเลือกหุ้นที่ดี ใช่ไหม
ค่ะ
มีพื้นฐานที่ดีมันจะตกไปแค่ไหนเดี๋ยวมันก็กลับมาผมก็ยังคิดแบบนั้นนะ
อืม อือหือ
แล้วโดยคิดว่า รอบนี้ถ้าถามว่าผมไม่อยากให้เหมือน 96ผมไม่อยากให้เหมือนปี1996เพราะถ้าเหมือน1996มันจะซึมนานแล้วก็
ค่ะ
เละเทะเลยอ่ะจะ
กี่ปีคะ
แย่เลยโอ้โห96นี่เพิ่งเริ่มลงนะพี่เนา กว่าจะ bottom เนี่ยคือปี ผมถ้าจำไม่ผิด98 bottom คือลง 2ปีเลยลงแบบ
อ่าฮะ อืม
ประมาณกันยา98อะ bottom จำได้เพราะว่าลูกชาย
ค่ะ
เกิดพอดีตอนนั้นยังมองหน้ามันเลยจะกินอะไรวะเซ็ตเหลือ200อ่ะมันตอนนั้นเราไม่เคยเจอไงแต่นี้เราเคยผ่านมาแล้วนะแต่ 2008เนี่ย
อืม ใช่ค่ะ อืม
เนื่องจากมันเร็วเพราะว่าเราจริงๆเนื้อแท้เรามันดีมาก
ตัวต้นเหตุไม่ใช่เรา ใช่ใช่ค่ะ
ฐานะอะไรมันปึกหมดเศรษฐกิจก็ยังดีแต่เราตอนนั้นเราโดนผลกระทบจาก
อืม
ซับไพรม์
ค่ะ
โชคดีของคนที่มี cash ช่วงนั้นก็
อ่าใช่
มีเศรษฐีใหม่เลย
ก็ใช่เป็นเศรษฐี
2008นี่ใช่ไหม
เด็กๆเยอะเกิน
index ลงจาก เท่าไหร่900กว่า920ตกไป 380ซึ่งไอ้เส้น75มันของปี2008เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ600กว่า
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าใครเชื่อตรงนั้นเวลาหลุดก็รอดอย่างผมอ่ะผมก็เชื่อเส้นนี้
ค่ะ อ่า
ตอนปี2008ผมหนีเลยผมก็ถือเงินสด
อือหือ
จนกระทั่งลงไป300กว่า
ค่ะ
ถามว่ารู้ไหมว่าลงไปรับที่เท่าไหร่ไม่รู้หรอกครับพี่ แต่อันนั้นน่ะลงไป ต่ำกว่า 61.8 อีกพี่
โอ้
ก็คือถ้าพี่วัด200 ไปกับที่900แล้ว
ค่ะ
retracement ลงมา
อืม
ไอ้380เนี่ยมันอยู่ประมาณ6มันอยู่ระหว่าง 61.8 กับ 78.6 ซึ่งถือว่าโหด
อืม ค่ะ
แต่รอบนั้นมันโหดแบบ4เดือนจบแต่ถ้าเป็นแบบ96นี่โหทรมานเพราะว่าผมเคยเจอมาแล้วโอ้โห
ค่ะ
ไม่ไหวเลยตอนนั้นนะคือหนักมากแล้วก็แบบ
ค่ะ ค่ะ
มันตึงไปหมดเลย
เมื่อสักครู่นี้เสี่ยป๋องเนี่ยบอกว่าได้เขียนเตือนไปตั้งแต่วันที่ 31
ครับ 31
มกราคม63ใช่ไหมคะตอนนั้นมันอยู่ที่1540
ใช่ใช่ใช่ น่าจะประมาณผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมเตือนว่าอย่าหลุด
อ่าฮะ
1,524 ห้ามหลุด
ใช่เตือนไปก็แสดงว่าเสี่ยป๋องเนี่ยหนีทัน
ถ้าหลุดนี่ดี
หนีทัน
ก็คือจริงๆอ่ะถ้าเอาจริงนะพี่ผมก็ล้างพอร์ตมาตั้งแต่ธันวาแล้วตั้งแต่
ถูกไหมหนีทัน
MACD มันต่ำศูนย์
ทีนี้ถามเสี่ยป๋องนิดนะคะว่า
ครับ
อย่างนี้เนี่ยรอบนี้น่าจะมีคนรอดเยอะ
ก็น่าจะมี
จะพูดอย่างนี้ได้ไหมคะ
ผมว่านักเทคนิคที่มีวินัยรอดหมด ผมยืนยันว่าต้องมีวินัยนะครับ
ใช่ไหมคะ
คือถ้าเข้าใจเทคนิคนะ จะรู้ว่าเนี่ยมันเหมือนเป็น navigator บอก ข้างหน้ามัน เหวอะ
อืมอือฮึ
แกต้องลดความเร็วแล้วค่อยๆแล้ว ต้องอะไรไม่ใช่ใส่เต็มก็แหกโค้งตกเขาลงมา
อืม อือฮึ
ใครที่ดูเทคนิคมัน
ค่ะ
ก็จะรู้อยู่แล้ว
ตอนนี้เสี่ยป๋องก็คือกำลังเตรียมจะซื้อเหมือนกัน
ผมก็จ้องอยู่ครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าตรงไหนอยู่ อย่างที่ผมเรียนพี่เมื่อกี้ว่ามันก็ตามแนวรับผม
ค่ะ แล้วเราจะดูยังไงคะว่าเริ่มซื้อได้ละหรือว่าเสี่ยป๋องแบบ
ไม่รู้ครับ อย่างวันนี้ผมก็เล่น test ไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
ผมก็ต้องนั่ง test ไป เพราะว่าแถวนี้มันก็เป็นแนวรับ
ค่ะ
38.2 1,290 แต่มันหลุดแล้วนะ
อืม ค่ะ
มันหลุดไปแล้ว
ใช่แต่มันหลุดไปแล้ว
แต่ว่าเพียงแต่ว่าการหลุดมันเป็น error ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้อยู่ไหม
อืม อืม
แต่ถ้าไม่อยู่เส้นต่อไปก็ถอยไปเรื่อย
1116
ใช่ ไม่อยู่อีกก็
942
ไม่อยู่อีกก็
695
นั่นแหละ มันก็ตาม step ไม่รู้ว่าตรงไหน
เสี่ยป๋องให้น้ำหนักจุดไหนมากที่สุด
โดย
ถ้าวิเคราะห์มาหมดละ
ที่ผ่านมานะครับ 61.8 น่าจะอยู่
61.8 ก็คือ942
ไม่น่าหลุดกว่านั้น ถ้าหลุดกว่านั้นนี่ไม่ใช่ปกติแล้ว
942 อื
อันนี้คือมันไม่รู้
ม
อันนี้จริงๆก็ลงหนักแล้วนะ แต่เพียงแต่ว่าเราต้องทำใจมองนิดนึงว่าคนเนี่ยเสพความสุขมา10
ค่ะ
กว่าปีแล้ว
ค่ะ
โดยที่ยังไม่เคยเจอ อย่างพวกผมเคยผ่านมาแล้ว
อืม
หุ้นขาขึ้นที่ขึ้นมาจากรอบที่แล้วพัน จากเหตุการณ์ 2016 นะ วิ่งขึ้นมาจาก 1,200 ขึ้นมา 1,800 มีบางคนขาดทุนก็มีนะครับ
อืม
เพราะบางคนเล่นบล็อก
อือหือ
มันขึ้นอยู่เลยว่าทุกคนเล่นอะไรถูกไหม
ค่ะ
เพราะ block trade เนี่ย สมมุติคุณซื้อเข้าไปแล้วเลเวลเลทเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
ระหว่างที่หุ้นปรับตัวธรรมดา คุณก็ต้องเติมเงิน ถ้าคุณไม่เติมก็โดน force
อ่าฮะ
อย่างหุ้น 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ลงหนักๆเนี่ย ส่วนหนึ่งก็มาจากการ force เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
ถามว่าพวกเราก็ต้องไปช่วยกันดูว่า
ค่ะ
OI Open Interest หรือว่ายอด ที่มีดีลทั้งหลายเนี่ย
อืม
บล็อกกับ short ไว้กี่สัญญา
อ่าฮะ ถ้า short แล้วตลาดลงเรื่อยๆก็
ถ้ายังเหลืออยู่ก็ไม่รู้ว่ายังไง
อาจจะมีผลกับตลาด
ถ้าใครไป long หรือผิดฝั่งเราก็ไม่รู้
อืม
แต่รู้ว่าที่ลงหนักๆ
อืม ค่ะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ 2-3 วันนี้ก็ถูก force กันเยอะ
อืมทีนี้ถามเสี่ยป๋องนิดนึงนะคะสมมุติว่าน้ำหนักรอบเนี่ย61สมมุติอะไร
Retracement 61.8
61.8 คือดัชนีอาจจะลงไปที่ 942 อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของเสี่ยป๋องนะคะ
ครับ อันนี้ตามตำรานะซึ่ง
ตามตำรา
มันไม่รู้ว่า step ไหน
ตามตำราและวิเคราะห์ในอดีตที่ผ่านมา
แต่ถ้าตลาดเราดีมากเนี่ยแข็งแกร่งมาก
ค่ะ
เศรษฐกิจดี
ค่ะ
อะไรทุกอย่างตัวเลขออกมาดี ซึ่ง มันก็ไม่รู้จะเป็นไปได้แค่ไหนก็
อ่า
1,290 ก็เป็น retracement step แรก 38.2 เป็นตลาดที่แข็งมากอะ
ค่ะ แล้วก็อาจจะเด้งขึ้น โอเค
ถ้าเป็นตลาดที่แข็งต้องอยู่
ค่ะ อ่าฮะเอาเป็นว่าถ้าจบรอบสุดท้ายของขาลง
ครับ
นั่นหมายถึงว่าเขาจะขึ้นตลอด
ก็จะขึ้นจะลงเป็น 2 เพื่อจะรอขึ้น 3 ของ 3 Grand Super Cycle ซึ่ง 3 ของ 3 นี่จะเป็น 3 ที่ โอ้โห
ซุปเปอร์มาก
ถ้านับไม่ผิดนะต้องบอกก่อนนะ
ค่ะ
<laughs> ถ้าผมนับผิดตัวไม่รู้เหมือนกัน เพียงแต่ช่วงนี้เราพอ เรารู้ว่ามันเป็น2เนี่ยเราก็ต้องพยายามทำตัวให้ว่างใช่ไหมแล้วก็หรือถ้าใครที่เขาชอบเล่น
ค่ะ อืม
short ก็เขาก็ short มาตลอดทางเขาพอจะรู้เขาก็
อืม
short มา
อืมซึ่งเสี่ยป๋องคิดว่ามันน่าจะเกิดช่วงไหนคะ
มันตอบยากมากเราไม่รู้ว่าเขาจะใช้เวลากี่ปี จริง ๆแล้วอ่ะก็สังหรณ์ใจอยู่
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อ2 ปีที่แล้ว ผมก็มีพูดทีหนึ่งว่าผมสังหรณ์ใจว่ามันขึ้นมา10 ปีแล้ว
อืม
ผมก็กลัวว่าไอ้1,800เนี่ยมันจะ peak ไปเหมือนกัน
อืม
มันก็มีความเป็นไปได้ใช่ไหม
ทีนี้ถามเสี่ยป๋องนิดนึงนะคะว่าสมมุติว่า จุดที่มันรับ ต่ำที่สุดผ่านแล้วก็กำลังจะขึ้นแบบว่ายาวอย่างเงี้ย
ครับ ต้องไปหาอีกทีครับณตรงนั้นต้องเล่นอะไร ส่วนใหญ่
กำลังจะถามว่าหุ้นอะไรที่มันจะเป็นหุ้นที่ทำให้ขึ้นไปได้
นะครับพี่
2-3 พันจุดเนี่ย
ส่วนใหญ่ที่มันจะเด้งก่อนก็คือหุ้นที่ลงหนัก
ค่ะ
แล้วก็มี volume แล้วก็เป็นหุ้น
น้ำมันเหรอคะ
big cap
น้ำมัน
ณตรงนั้นนะ ถ้าจบแล้วอ่ะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจบป่ะนะพี่
ค่ะ
<laughs> คือจบ bottom เมื่อไหร่ตัวที่เราต้องใส่ก็คือหุ้นที่ลงหนักๆนั่นแหละ เขาจะเล่นหุ้นพวกนั้นก่อนมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วพวกที่เด้งก่อนมาสักระยะ พอหลังอย่างนั้นมาเนี่ยมันจะเริ่มละเดี๋ยวมันจะมี star มาเองครับ
อือฮะ
เดี๋ยวเราก็ต้องคอยอ่านบทวิเคราะห์ว่าเดี๋ยว analyst เขาจะเชียร์ตัวไหน เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ศัพท์นิยมเลยตอนเนี้ย transformation and technology disruption ตรงเนี้ยมันจะเป็น บริษัทไหนจะเป็น threat เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ต้องไปดูเลย ตัวไหน disrupt โลกอนาคตจะเป็นโลกอะไร
ค่ะ โดยส่วนตัวของเสี่ยป๋อง ตอนนี้สไตล์การเล่นเปลี่ยนไปนะคะเจอหลายวิกฤต
ก็ ยิ่งอายุเยอะก็กลัวครับ
อืม
ยิ่งตอนนี้ถ้ามีสัญญาณอะไรไม่ดีนี่กลัวเลย ก็จะหนีออกมานั่งดู
โดดหนีก่อนเลย
เพราะว่า มันก็กลัว <laughs> บอกไม่ถูกอ่ะคือถ้าพี่ดูกราฟพี่ก็จะรู้ว่ามันถ้ารู้ว่ามันลงอ่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครถือกันหรอกมันต้องมี
เสี่ยป๋องผ่านมาหลายวิกฤตนะอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ย
ครับ ก็
รอบนี้เนี่ย มันหนักหนาสาหัส
มันธรรมดาครับมันไม่ได้มากมาย
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรหนักหนาสาหัส
ผมก็ว่ามันไม่ได้เหมือนต้มยำกุ้งนะแต่ว่าถ้ามองอย่างที่ผมบอกอ่ะมันเป็น
ค่ะ
ทุกข์ของคนที่ไม่มี growth อ่ะ
ค่ะ
คือมันมีเงินสดมันมี cash แต่ว่ามันไม่สามารถทำกำไรเพิ่มได้ เนื่องจากว่า ก็ต้องพูดตามตรงนะฮะหุ้นที่ list อยู่ในตลาดอ่ะ choice ที่จะให้เราเลือก มันไม่มียูนิคอร์น แบบของเมืองนอกใช่ไหม
อืม
เราไม่มีเหมือนอย่างอะไรนะ อาลีบาบาเราไม่มี เทสลาเราไม่มี หลายๆ
มีเงินแต่ว่าไม่มีธุรกิจแบบนั้น
นะ ถูกเรายังไม่มี แต่ว่าเราก็พยายามเดี๋ยวเราดูว่าเผื่อจะมี
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ธุรกิจที่มันเป็น ตัวที่เป็น Market Cap ใหญ่ๆในประเทศไทยมันก็อิงไปที่ธุรกิจรุ่นเก่า ก็ต้องยอมรับ
อืม ซึ่งเสี่ยป๋องก็ต้องซื้อต้องลงทุนหุ้นเหล่านี้อยู่
มันก็ต้องปรับตัว ก็ต้องเล่นอย่างเงี้ยถ้าเล่นหุ้นไทยก็ต้องอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
เพราะผมก็ถนัดเล่นหุ้นไทยมาตลอดก็มีเล่นหุ้นเมืองนอกบ้าง
อืมค่ะ
ครับ
สุดท้ายนี้ให้เสี่ยป๋องฝากข้อคิดไว้นิดนึง
ครับ
สำหรับ บางท่านอาจจะตกอกตกใจกันตอนนี้เรื่องของการเผชิญกับวิกฤต
ครับ ครับก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับก็จริงๆในวิกฤตมันก็มีโอกาสนะก็พยายามศึกษาเพิ่มนะแล้วก็
ค่ะ
มันไม่มีใครเก่งกว่าใครจริงๆอย่างที่ผมบอกนะทุกคนก็ต้องเรียนรู้แล้วก็พยายามหาจุดที่เราใช้ให้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นถึงเวลาเนี่ยวินัยคือสิ่งสำคัญนะถ้าเราเรียนรู้ในอะไรแล้วเนี่ย แล้วเราไม่ทำตามเนี่ยมันก็เท่ากับเราฝืน
อือฮึ
ถูกไหมแล้วพอเราเรียนรู้แล้วได้ ค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็มาเองครับ
อือฮึ
ก็ ถ้าสุดท้ายนี้ก็ ใครที่ยังมี นะ ก็
ทำไงดีคะ
อาจจะมีหุ้นอยู่ก็อาจจะต้องถ้าส่วนตัวที่มีอ่ะก็ถือนะครับเพราะว่าราคาแถวนี้ก็ทำใจขายไม่ได้เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าไอ้เงินก้อนที่เหลือก็พยายามใช้ให้รัดกุมที่สุดว่าจะซื้อตรงไหน
อืม
ก็ดูตามแนวรับไปเรื่อย
อืม
ก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับโชคดีครับ
วันนี้ต้องขอบคุณเสี่ยป๋องมากนะคะสำหรับการมองในมุมของเชิงเทคนิคนะคะเพราะว่าเป็นการวิเคราะห์จากประสบการณ์แล้วก็จากสถิติในอดีตที่ผ่านมานี้เสี่ยป๋องย้ำนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ว่าในมุมนี้ฉันคิดว่าเอาไปเป็นข้อมูลดีกว่าสิ่งที่เชื่อที่สุดคือเชื่อตัวเองแล้วกันนะคะว่าตัวเองมองมุมยังไงในเรื่องของการลงทุนนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับเสี่ยป๋องคุณวัชระแก้วสว่างค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ลาไปแล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์รวมไปถึงกดกระดิ่งด้วยนะคะเพราะว่าเวลามีคลิปดีๆแบบนี้ก็จะแจ้งเตือนคุณผู้ชมมานะคะวันนี้ดิฉันกับเสี่ยป๋องลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ